สวัสดีนะครับเนาะ โดนแล้วที่บ่ได้ลงเพลงไว้ให้นะครับ เพลงฟรีนะครับนะ แต่งแล้วใหม่ๆนะครับ สิมาลงไว้ให้ คันผู้ใดอยากได้ผู้ใดสนใจก็ทักไลน์มาขอได้นะครับเด้อ ให้ฟรีครับ และก็บ่แม่นว่าเพลงที่เอามาให้ฟรีนี่เป็นเพลงบ่ดี เพลงผมที่ผมบ่มัก ผมโละถิ่มเนาะ บ่แม่นจั่งซั้นนะครับเด้อ เพลงมันก็ฟังมันก็ม่วนอยู่ล่ะครับ ทุกเพลงนะครับ แต่ว่าคนร้องนี่ร้องบ่ค่อยม่วน เสียงบ่ค่อยมีนะครับเนาะ คันแม่นอยากให้เอาไปให้เขาใกล้ให้ฟังนะครับเนาะ เอาลงให้ฟังก็คอมเมนต์มาครับ แต่ก็คือสิบ่ได้หลายเพลงเนาะ คันว่าอยากฟังเพลงใดก็สิให้เขาไปใกล้ แล้วก็สิมาลงให้ฟังนะครับเนาะ คันสิให้ลงทุกเพลงก็คือสิบ่ไหวนะครับเนาะ YouTube ก็บ่ได้มีหยัง บ่ได้ได้หยังนะครับเนาะ ก็คือสิบ่ต้องเว้าหยังหลายนะครับเนาะ เพลงนี่ผมแต่งมามีสามท่อนนะครับนะ มันสิบ่มีท่อนฮุก มันสิมีท่อน A1 แล้วก็ท่อน B เอาเป็นท่อน B นะครับเนาะ ท่อน B แล้วก็เป็น A2 โลด แล้วก็จบโลดนะครับเนาะ บ่ได้แต่งยาวครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้มีหยังหลายนะครับ เพลงเนาะ ส่วนคลิปแนะนำวิธีการแต่งเพลงก็บอกไปหมดแล้วนะครับเนาะ ในคลิปก่อนๆก็ให้ไปเบิ่งย้อนหลังเอาเด้อครับเด้อ ช่วงนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดดอก คันมีใหม่ๆพุ้นล่ะ มีหยังใหม่ๆสิมาแนะนำ แต่ว่าคันผู้ใดอยากคุยอยากถามหยังก็ทางเฟซทางไลน์ก็ได้ คันผมตอบได้ก็สิตอบนะครับเนาะ แต่ว่าขอให้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลงนี่นะครับ คลิปนี้ก็คุยกันส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิลงเพลงไว้ให้นะครับ ผมก็คนเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ เคยฮักกัน อ้ายนั้นคือเก่า แม้นมื้อนี้บ่มีแม้เงา เจ้าถิ่มอ้ายไป บ่ได้แยแส ไปสุขกับไผ ย้อนเหตุผลใดกันแน่ แม่นเฮ็ดให้ใจอ้ายเป็นแผล ยังแน่ฮักเจ้าคือเก่า อ้อมแขน ยังรอวันเจ้ากลับ อ้ายรอรับ หากเขาเห็นเจ้าเป็นของเก่า หากเขาเขี่ยถิ่ม อ้ายสิเก็บมาซ่อมแซมเอา แม้นเป็นของถิ่มของเขา ยังฮักเจ้าคือเก่าเด้อนาง รอ อ้ายรอเจ้าได้อีหลี ถึงวันเดือนเปลี่ยนไปเป็นปี ใจอ้ายคนนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง หากแม่นบ่ตาย ให้จื่อจำไว้เด้อนาง หากเขาถิ่มเจ้าเบิดทางย่าง หันกลับคืนหลัง อ้ายยังเฝ้ารอ